ปลาทอดราดสมุนไพรนะคะ อีกหนึ่งเมนูจัดจ้านที่หลายคนชอบนะคะ อันดับแรกเราไปเตรียมวัตถุดิบกันก่อนเลยนะคะ นี่คือสะระแหน่ที่อยู่ริมรั้วบ้านดิฉันเองนะคะ เราเก็บกันสดๆริมรั้วเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปล้างนะคะ แล้วก็นี่คือวัตถุดิบที่เราจะใช้ในวันนี้ก็จะมีตะไคร้หั่นฝอยนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกแดงจินดานะคะ แล้วก็หั่นๆแบบนี้นะคะแล้วก็ตามด้วยนี่คือขิงอ่อนนะคะ เราจะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆนะคะ หั่นๆแบบนี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็ใส่จานพักไว้ได้เลยนะคะ ตามด้วยหัวหอมแดงนะคะ หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆเหมือนกันนะคะ เราก็วางใส่จานไว้เหมือนเดิม แล้วก็มาหั่นในส่วนของกระเทียมนะคะ เราจะหั่นเป็นแว่นบางๆนะคะ กระเทียมค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อย เราก็จะหั่นในส่วนของมะนาวด้วยนะคะ เราจะใช้มะนาวหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าด้วยเหมือนกันนะคะ หั่นกระเทียมเสร็จเรียบร้อยตามด้วยมะนาวแบบนี้เลยค่ะ หั่นแบบนี้แล้วก็หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆแบบนี้นะคะ อ่า เราจะใช้หนึ่งลูกนะคะ มะนาวแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ยิ่งจะทำให้รสชาติอาหารจัดจ้านมากขึ้นนะคะ เราจะใส่ในส่วนของมะนาวหั่นเต๋าลงไปด้วยแบบนี้เลยนะคะ หั่นเสร็จเรียบร้อยนี่คือทั้งหมดที่เราจะใช้นะคะ วัตถุดิบนะคะ เดี๋ยวขึ้นสูตรให้ทีหลังนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็เอาเนื้อปลามาหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปชุบแป้งทอดกรอบนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปทอดนะคะ ชุบแบบนี้นะคะ คลุกๆแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยก็นำไปทอดนะคะ ไฟกลางไปค่อนแรงนิดนึงนะคะ แบบนี้ค่ะ ทอดลงไปเลยนะคะ แล้วก็คอยกลับอีกด้านหนึ่งขึ้นมานะคะ ระหว่างรอปลาสุก เราก็จะมาเตรียมในส่วนของน้ำยำนะคะนี่เลยค่ะ อันนี้คือน้ำตาลปี๊บที่เราเคี่ยวไว้แล้วนะคะ เทลงไปแล้วก็เทในส่วนของผักที่เราหั่นไว้ทั้งหมดลงไปเลยนะคะ นี่แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็ผงนัวนิดนึง บีบมะนาวเพิ่มไปอีกหนึ่งลูกเลยนะคะ แบบนี้แล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ สูตรขึ้นให้แล้วนะคะ ลองเอาไปทำกันดูได้เลยนะคะ รสชาติจัดจ้านแซ่บเวอร์เลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบสะระแหน่แล้วก็ถั่วลิสงนะคะแบบนี้ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันพักไว้ก่อน แล้วมาดูปลาของเราว่าเสร็จหรือยังนะคะ กรอบได้ที่เราก็ตักออกใส่ตะแกรงเพื่อสะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ หน้าตาเหลืองน่ากินแบบนี้ พอสะเด็ดน้ำมันเราก็จัดใส่ชามแบบนี้ แล้วก็เอาน้ำยำที่เราทำไว้มาราดบนปลาแบบนี้เลย เห็นไหมคะว่าน่ากินมาก ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ นี่คือเมนูเพื่อสุขภาพอีกหนึ่งเมนูที่รสชาติจัดจ้านหลายคนชอบนะจ๊ะ